กราบทักทายสำบายดีเด้อ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสา สาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อ ซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ น้องสาจะพาทุกคนไปดูมุมอีกมุมหนึ่งในไทย ซึ่งว่ามุมเนี่ยนะคะเพิ่งมีในไทย แม้แต่ต่างชาติยังตะลึงภาพนี้ถึงกับขนลุกเลย คนไทยเก่งเรื่องแบบนี้จริงๆ ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกัน แต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอเนี้ยนะคะ น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อ มาทางช่องของซาตีโนนจาน ที่น้องสาจะได้เอาคลิปวิดีโอของเขามารีแอ็คชั่นหรือว่ามาเผยแพร่ต่อให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน ซึ่งในหัวข้อของคลิปวิดีโอ เขาก็ได้เขียนเอาไว้ว่า มุมนี้เพิ่งมีในไทย แม้แต่ต่างชาติยังตะลึง มองภาพนี้ถึงกับขนลุกเลย คนไทยเก่งเรื่องแบบนี้จริงๆ ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันนะคะทุกท่าน หลังจากจบคลิปวิดีโอแล้วพวกเราก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับมุมมองหรือความคิดเห็นของชาวไทย ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า
ก่อนหน้านี้ 1 วันเนาะ บ่าวสาตีก็บ่ได้มานะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ต่อจากก่อนหน้านั้นเนาะ ที่บ่าวสาตีถ่ายช่วงกลางวันแลงๆ ให้ทุกคนได้เบิ่งนะ นี่คือบริเวณชั้น 3 ของตึกวันแบงคอกนะทุกคน บริเวณชั้น 3 นะ วิวนี่บอกกันเลยอลังแฮงนะทุกคน 5 4 3 2 1 ว้าว ปาดโธ่ จะเป็นวิวที่แบบอลังแฮงนะ นั่นก็คือถนนสาทรนะทุกคน ตรงไปพุ้นก็จะเป็นแยกช่องนนทรีนะ เลี้ยวขวาไปนี่ก็จะเป็นถนนพระราม 4 นะ ไปตัดกับศาลาแดงนะพี่น้อง สุดจัด บริเวณด้านล่างตรงนี้จะเป็นแยกวิทยุนะ ที่ตัดกับถนนพระราม 4 โอ้โห โห ทุกคนสุดจริง ที่เห็นเหลืองๆ นะ หลอดไฟเยอะๆ อันนั้นก็จะเป็นตึกของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะ ที่อยู่บริเวณมุมของแยกศาลาแดง หรือว่าแยกสีลมนั่นเอง โห ทุกคน บริเวณด้านบนวิวอลังมากนะ มองจากจุดนี้จะสามารถเห็น เขาเรียกอะไรอะ แยกช่องนนทรีนะทุกคน โหนี่เป็นมุมกลางคืนของกรุงเทพมหานครอย่างแบบโอ้โหจริงๆ ตรงถนนสาทรนะก็จะเป็น ช่วงตึกที่ดูแบบ สื่อถึงความเจริญมากๆอะทุกคนนะ สุดจริงๆ คือมุมนี้นะที่เป็นมุมสูงผมคิดว่าน่าจะเป็นมุมที่ สวยมากๆรองจาก ไอคอนก็ได้นะอันนี้สำหรับความคิดส่วนตัวผมเนาะแต่ว่ามุมนี้จะได้ feel แบบความเจริญของเมืองเลยแต่ว่ามุมของไอคอนสยามก็จะเห็นมุมของแม่น้ำความเจริญสองฝั่งแม่น้ำเนาะก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งแต่มุมนี้วันนี้สวยจริงทุกคนท้องฟ้าแบบค่อนข้างจะเป็นใจผมมากๆนะเพราะว่ามี เป็นท้องฟ้า ตะวันกำลังลับฟ้านะทุกคนก็จะสวยมากโอ้โห โหทุกคน ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะให้ภาพมันเล่าดีกว่า เนาะสวยจริง สวยมากแล้วก็แบบอลังจริง ไม่แน่ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าเนาะผมจะซูม 1.8 เท่านะทุกคนก็จะเห็นนะในกล้องก็จะเห็นว่าแยกซ่องนนทรีตรงนั้นนะทุกคน โอ้โห อลังจริง บอกว่าประเทศไทย เจริญจริงๆแล้วก็โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่ อัดแน่นไปด้วยนวัตกรรมใหม่ๆหรือความเจริญก้าวหน้าใหม่ๆนะทุกคนที่อยู่ในโครงการนี้ก็จะเป็นความเอาง่ายๆคือสื่อถึงว่าประเทศไทยพัฒนาทันสมัยอะไรประมาณนี้เนาะอยู่บริเวณด้านล่างนะก็จะมีบอร์ดให้เข้าไปอ่านให้เข้าไปดูนะว่าวิสัยทัศน์ของผู้ดำเนินโครงการเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะสุดยอดมากๆแต่ว่าโอ้ย จ้าบจริงทุกคน เอาจริงนะมุมสวยจริงแสงประมาณเนี้ยดีมากๆเลยดีกว่าแบบกลางคืนแบบเต็มรูปแบบนะทุกคนจะเห็นแบบเมฆแบบ สีส้มๆแดงๆนะ โอ้โห สุดจัดแล้วประเทศไทย บอกเลยว่าอลังอลังมาก นะเนี่ยพี่ฝรั่งคนนี้ก็บอกอึ้งโอ้โห ประเทศไทยคือเก่งแท้ คือเฮ็ดได้แต่ว่าแปลพ่อใหญ่นะ วิวอลังมากทุกคนนะเดี๋ยวมารอดูกันว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นตึกสูงได้หรือว่าตึกสูงที่ สร้างเสร็จนะจะมีลักษณะเป็นยังไงก็จะเห็นวิวที่แบบ น่าจะอลังมากๆอะทุกคนนะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง
ดูฝั่งถนนพระราม 4ก็ได้
พระรามสี่พระรามสี่ก็พระรามสี่
สวัสดีเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้เรามาอยู่ที่ชั้นที่ 3 ของห้างในวันแบงคอกอยู่ Tower 4นะตรงนี้น่าจะเป็น Tower 4นะครับ
จริงๆเราขึ้นไปได้ไหมตรงนั้นนะ
ขึ้นได้เดี๋ยวพาไป
โอเคเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นมุมอีกฝั่งนู้นเนาะที่จะถ่ายให้ทุกคนเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะ จริงๆโซนนี้นะต้องบอกว่าตึกค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแต่ก็มีโครงการนี้มาเพิ่มเติมนะทุกคนก็เป็นการ เพิ่มเติม ในโซนนี้ให้มันแบบดูอลังมากขึ้นนะทุกคน โอ้โหสุดจัด ลักษณะ บริเวณด้านล่างนะจุดนั้นก็จะเป็นจุดที่สามารถ ลงไปรถใต้ดินได้นะหรือว่ารถ MRT นั่นเองแล้วก็ในบริเวณข้างใต้ของตัวอาคารเองก็สามารถที่จะเดินทะลุไปหา MRT สีลมใช่ไหม ไอ้สีลม
ฮะ
สีลมใช่ไหม
อะไรสีลม
สีลมสวนลุม สถานีสวนลุมอยู่ ลืมทุกคนโอเคเบอร์ไปหมดละ โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปบริเวณด้านบนเนาะทุกคนโหสวยจริงบอกเลยสุดจัด นี่นะทุกคนเดินมานิดเดียวปุ๊บ ก็เลี้ยวขวาก็เดินขึ้นไปทุกคนก็จะเห็นมุมอีกที่ผมชี้ให้ทุกคนดูเมื่อกี้เนาะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ โอ้โห ให้ภาพมันเล่าดีกว่าเนาะผมไม่รู้จะพูดยังไง อลังจริง
เหมือนจะเป็นลมเนาะจริงว่ะตัวเย็นว่ะพี่แอน
โอ้ โหสุดยอดนะทุกคน เมื่อเรายืนอยู่จุดนี้นะก็จะมองเห็นฝั่งของ สภากาชาดไทยนะ จะเห็นอย่างชัดเจนเลยทุกคนนะตรงนั้น โอเคเดี๋ยวขึ้นไปอีก สุดจริงคนออกแบบยอมรับ สวย เนี่ยนะเขาทำแบบ เอาไว้แบบให้เป็นจุดเช็คอินเลยนะ แค่บันไดขึ้นก็อลังแล้วทุกคนบอกตรง นะโอ้โห คือผมมองว่าโครงการนี้เขาพยายามแบบขายแบบ เขาเรียกอะไร ขายวิวเมืองให้แบบเต็มรูปแบบเลยนะ ในความคิดของผมนะทุกคน เพราะว่าจะเห็นแบบมุมกรุงเทพแบบรอบทิศทางเลยนะ สุดจริง ชัดเจนมากนะ โอ้โห อลังเด้อ สุดยอด
จบไปแล้วนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอบางตอนที่แอดได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชม ซึ่งว่าเป็นมุมที่สวยสดงดงามมากเลยนะคะ ของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะทุกท่าน โอ้โห เมื่อได้เห็นแล้วก็แม้แต่นักท่องเที่ยวยังอดใจไม่ได้เลยค่ะ ต้องพากันถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยนะคะทุกท่าน ถือว่าสวยงามมาก นับว่าเป็นบุญหูบุญตาของสาวลาวเลยนะคะ ที่ได้เห็นในมุมนี้ของประเทศไทยนะคะทุกท่าน และต่อไปพวกเราก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับมุมมองของชาวไทยนะคะ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เห็นแวบแรกดูเหมือนภาพวาดเลย ได้แสงสีจากท้องฟ้าสาดแสงมากระทบกับตึกสูงในยามเย็น ทั้งแสงทั้งตึกสูงมากกัน บอกได้คำเดียวเลยว่า ว้าวมากๆ และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน เดินหน้าต่อไปประเทศไทย พัฒนากันต่อไปเพื่อลูกหลานไทย สักวันหนึ่งจะได้เหมือนชาวโลกเขาบ้าง และมุมมองของคนถัดมา มีความรู้สึกชอบที่ได้ทำคลิปแล้วไปด้วยกัน บางครั้งมานั่งคุย แสดงทัศนคติที่ดี และติที่ควรจะแก้ไข แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน สวยงามจริงๆ สวยงามมากจริงๆ สุดมาก และมุมมองของคนถัดมา ขับรถผ่านทุกคืนเลย ข้างล่างไม่สวยแบบนี้ และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน สวยขึ้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ครับ แต่ถ้าไปจีน ฮ่องกง อเมริกา ดูไบ จะว้าวกว่านี้อีก และมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า กรุงเทพสวยงามมากยามค่ำคืน เนี่ยนะคะทุกท่าน ก็เป็นมุมมองหรือความคิดเห็นของชาวไทย ที่พวกเขาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ท้ายเนี่ยนะคะ ถ้าหาก FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายเนี่ยนะคะ แอดก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี่ยนะคะ แอดก็ฝากช่องของน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย